สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ วันนี้เช้าวันหยุดสุขสันต์วันหยุดนะคะ วันนี้ นิชามาพร้อมกับไพ่ทาโร่สำรับนี้ วันนี้วันหยุดสุขสันต์วันหยุดขอให้ สิ่งไหนที่ทำให้เราหยุดแล้วเรามีความสุข ขอให้เราหยุดทำสิ่งนั้นนะคะ หยุดที่จะคิด เรื่องที่ทำให้เราไม่มีความสุข และอย่าหยุดที่จะยิ้มต้อนรับสิ่งดีๆในเช้าวันนี้นะคะ วันนี้นิชามาพร้อมกับไพ่ทาโร่สำรับนี้อัลบั้มมิส คุณกำลังคิดถึงใครอยู่คะ และใครกำลังคิดถึงและส่งพลังใจดีๆมาให้คุณในเช้าวันนี้ให้พี่ไพ่ ส่งกำลังใจถึงคุณนะคะ ขอให้ชีวิตพบแต่สิ่งที่ดีๆขอทำให้คุณรู้สึกสบายใจและมีความสุขนะคะ สิ่งไหนที่ทำให้คุณ รู้สึกสบายใจ เลือกทำสิ่งนั้นนะคะ เริ่มต้น วันอาทิตย์ด้วยหัวใจสีแดงที่ผ่านเรื่องราวมากมายหัวใจที่เข้มแข็ง อดทนทรหด ผ่านอุปสรรคนานานับประการเจ็บแล้วเจ็บอีก นิชาจะไม่ถามว่าเจ็บมากไหม แต่นิชา จะถามว่า พอหรือยังเจ็บพอหรือยัง เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกพอแล้วกับความเจ็บปวดที่ผ่านมา เมื่อนั้นจักรวาลจะส่งบทเรียนใหม่มาให้คุณนะคะ บทเรียนจะส่งบทเรียน ของความสุขมาให้คุณ หัวใจที่ผ่านเรื่องราว มากมายเรียนรู้จนเข้าใจถึงความทุกข์ ความอึดอัดความลำบาก ความข้นแค้น ความบีบคั้นที่เราเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรค ในด้านใดหากเราผ่าน ความรู้สึก ที่ทำให้หัวใจของเราดิ่งดาวลงไปที่สุด เราจะพบกับความสุขและความสบายใจในที่สุดนะคะพี่ไพ่กำลังจะบอกคุณว่า เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องให้ความสุขและความสบายใจให้กับตัวเองสิ่งไหนที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขให้เลือกทำสิ่งนั้นสิ่งไหนที่คุณคิดแล้วมันทำให้คุณสามารถยิ้มผ่อนคลายสบายสบายใจ ให้เลือกทำสิ่งนั้นนะคะคุณเลือกได้เพราะชีวิตเป็นของคุณคุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความสุข happy วันนี้เป็นวันที่จิตวิญญาณของคุณจะรู้สึก happy ผ่อนคลายสบายใจความสุขจะมาพร้อมกับ Two of Cups จักรวาลกำลังจะส่ง ใครสักคนหนึ่งที่คล้ายคุณเหมือนคุณ มาอยู่ใกล้ๆคุณนะคะจักรวาลจะส่งคู่รักส่งความสุขอีกหนึ่งถ้วยมาให้คุณหากคุณสามารถ มีหนึ่งถ้วยของคุณ ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังของการที่คุณรักตัวเองที่สุด คุณจะพบกับอีกหนึ่งพลังที่จะมา วนเวียนอยู่ในชีวิตวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของคุณ ขอให้เชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อถึงเวลาที่ใช่และเวลาที่เหมาะสมนะคะ ความเจ็บปวดจะจางหายไป ความสุขจะฟื้นคืนกลับมา ความสับสนวุ่นวายที่ผ่านมา มันจะจบลง เพราะเราเข้าใจว่าสิ่งที่ทำให้เราวุ่นวายใจมากที่สุด มันไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันอยู่ภายในหัวใจของเรา คุณสามารถ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ความอัตคัด ความข้นแค้น ความยากลำบาก ห้าเหรียญ สิ่งที่ทำให้หัวใจของคุณ รู้สึกขาดแคลน สิ่งนั้นกำลังจะหมดไปนะคะ ห้าดาบ ห้าเหรียญ จักรวาลจะบอกว่า ทุกเรื่องราวมันมาเพียงให้เราเข้าใจ และให้เราจำความรู้สึกนั้นไว้ให้ดี เมื่อเราจำความรู้สึกนั้นได้อย่างแม่นยำ ว่าในขณะที่เราทุกข์ ในขณะที่เราขาดแคลน เราลำบาก ใครที่อยู่กับเราในเวลานั้นก็คือตัวเราเองนะคะ เลือกที่จะทำในสิ่งที่ให้หัวใจของคุณอิ่มฟูสบายใจนะคะ สิ่งดีๆ ใต้สำรับเป็น Queen of Cup ราชินีแห่งความสุข จะต้องผ่านเรื่องราวมากมายกว่าจะมาเป็นผู้ที่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง และสามารถจะแบ่งปันความสุข แบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวต่างๆ ให้ผู้อื่น ให้คุณเป็นพลังงานเหมือนน้ำที่ไม่ว่าจะไปอยู่ในที่ใดที่นั้นก็มีแต่ความชุ่มเย็น คุณเป็นพลังงานของราชินีแห่งความสุข สิ่งที่ผ่านมา ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ อยู่ในตัวคุณ ขอบคุณทุกอย่างที่คุณมี และคุณจะกลายเป็นราชินีแห่งความสุขนะคะ ราชินีแห่งความสุขคือพลังงานของคนที่ใจดีมีเมตตา คนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น และคุณเป็นคนที่ถูกรักอยู่เสมอนะคะ ใช่ค่ะ เป็นเวลาที่ จักรวาลกำลังจะประกาศผลบุญกรรม ใครทำสิ่งใดไว้ สิ่งใดไว้ สิ่งนั้นจะย้อนกลับมาหาคุณ เป็นวันที่คุณจะต้องให้ความยุติธรรมกับตัวเอง และอีกหนึ่งพลังที่พลังงาน นี้จะส่งให้คุณก็คือ จงฟื้นคืนกลับมามีความสุขอีกครั้งนะคะ คุณคู่ควรที่จะมีความสุข ตราบใดที่เรายังมีชีวิตและมีลมหายใจอยู่ คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆเสมอนะคะ ตื่นขึ้นมาเช้าวันนี้ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งไหนที่เป็นความสุข ขอส่งพลังงานนี้ให้คุณนะคะ ส่งพลังงานของความสุขให้คุณในวันอาทิตย์ ที่คุณจะพบแต่สิ่งที่ดีๆ วันนี้ให้ Number of God ส่งข้อความกำลังใจถึงคุณนะคะ กำลังใจถึงคุณ แปด การเริ่มต้นใหม่ที่ยั่งยืน เริ่มต้นใหม่ด้วยพลังของเลขแปด Infinity ชีวิตของคุณเป็นของคุณนะคะ สี่สี่สี่ แรงลมที่หนุนใต้ปีกของคุณ จักรวาลบอกว่าคุณสามารถโบยบินไปตามเสียงในหัวใจของคุณ ทำทุกสิ่งด้วยหัวใจของคุณนะคะ การทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สอดคล้องกับธรรมชาติ โดยการที่เราไร้แรงต้านทานภายในหัวใจของตัวเอง จะทำให้เราทำ ทำน้อยลง จะทำให้เราเหนื่อยน้อยลง และคุณจะเป็นคนที่มีความสุขเพิ่มมากขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ คุณจะพบแต่ความสุขและความสบายใจ สามสามสาม จงพัฒนาตนเองต่อไปเพื่อบากบั่นไปถึงเส้นชัยนะคะ วันนี้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งให้คุณอีกหนึ่งข้อความนะคะ ห้าห้า จงอย่าลืมความรักดั้งเดิม อย่าลืมว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะรักใครคนหนึ่ง นั่นคือตัวเราเองก่อนนะคะ คุณจะต้องรักตัวเองให้มากพอเติมให้ตัวเองให้เติมเต็ม และคุณจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดนะคะ ความสุขอยู่ในตัวคุณ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ส่งความสุข ส่งความแฮปปี้ ส่งความสบายใจ ส่งความสมหวังสมดังปรารถนานี้ให้คุณนะคะ พลังงานดีๆนี้ส่งให้คุณสุขสมหวัง เลิฟเลิฟค่ะ สวัสดีค่ะ